เอ้ย ธันธัน นี่นะทุกคนข่าวปัจจุบันเกี่ยวกับช่องธันธัน TH นั่นเองนะ เราอาจจะกลับมาทำช่องธันธัน TH คุณธันธันก็อาจจะกลับมาทำช่องธันธัน TH นะ เออเนี่ย เราอาจจะลงคลิปธันธัน TH ซึ่งตอนนั้นผมพูดไปว่า
My God.
ใช่นะผมพูดไปว่า oh my god ซึ่งข่าวเล็กๆ น้อยๆ นี้นะ ก็คนติดตามธันธันก็น่าจะควรรู้อะนะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำช่อง อะไรวะธันธัน TH 2เสมอไปนะ เขาก็อาจจะแบบมาลงธันธัน TH ก็ได้เนี่ย ช่องธันธัน TH 1เนี่ย เออ ไม่แน่เขาอาจจะกลับมาลงนะอ๋อก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อน แต่ขออีก1 นาทีได้ไหมเลขจะได้แม่มสวย โอ้โห อันยังใหญ่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะทุกคน โอ้ยถึง 10 นาทีแม่ม